นะเอาเลยนะ สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะพามาดูไอ้นี่ อะไรนะ พาเลโซเสียงอะไรเสียงน้ำ อ่ะเห็นไหม อันนี้ ยายพินจะพามาดูพาเลโซจ้ะ วิธีการขยายพันธุ์นะทำยังไงเนี่ย อันนี้คือไอ้นี่ เห็นไหม รากขวดน้ำ แล้วเอาไอ้นี่ใส่เนี่ย ขวดน้ำเนี้ยนะ เอามาตัดปากออกแล้วก็อันนี้ดิน ยายพินใช้ดินใบกัมปูเลยนะเดี๋ยวลืมบอกไปว่าการมีปัญหาเผื่อฝนฟ้าตกเดี๋ยวน้ำเข้าเดี๋ยวรากเน่า ต้องปาดตูดด้วยนะ นี่จ้ะ เอาดินใส่อย่างเงี้ยนะ อันนี้จะเป็นตัดไปหลายวันแล้วนะจ๊ะใส่ไว้3-4 วันละ เนี่ยมันมี2 ต้น อันนี้เนี่ย พูดถึงว่าเรา จะตัดข้อตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเราจะตัดข้ออันนี้ยอดยังเล็กอยู่เราตัดไปแล้วข้อหนึ่งเราอยากได้ข้อใหม่นี่แตกแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นนะเราอยากตัดข้อนี้อีกเนี่ย นี่เลยจ้ะ ดินผสมใบกัมปูอ่ะ เหมือนโดนแมลง ดินผสมใบกัมปูยาวไป ใบกัมปูหมักไม่ใช่ดินผสมใบกัมปูใบกัมปูหมักของเราอ่ะจ้ะ ใส่อย่างนี้เลยนะ มันก็ยังยาวอยู่ดีอ่ะตึกมันต่ำไปเนาะ จ้ะ ค่อยๆเบาๆนะอย่าให้รากช้ำนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เนี่ย เชือกมัดไว้เลยจ้ะ มาเอาเชือกมัดไว้กันดิ้นหายไปไหนนะจ๊ะ เชือกมัดไว้ดินใส่ให้เต็ม ทีล่อรากนะจ๊ะ และในอีก7 วันเราก็มาไอ้นี่ได้จ้ะมาตัดได้เนี่ยน้ำใส่ไว้ นี่นะจ๊ะ ทำแค่นี้จ้ะ แล้วก็วางอย่างนี้เลยจ้ะ ไม่ได้ติดบทเครื่องบินไว้ ใส่ไว้อย่างนี้แล้วนะ ใส่ไว้แล้วอย่างเงี้ยประมาณ7 วันน่ะรากเขาก็จะมีแบบเนี้ยน่ะเนี่ย เห็นไหมน่ะรากมีรากอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ยายพินใส่แต่อันนี้นะแต่อันนี้มีรากอันนี้ด้วย รากข้างบนมีละแล้วพอเขาออกรากรากรากแล้วมันแตกรากแล้วอ่ะ น้ำยาเร่งรากใส่นะ ไม่ได้น้ำยา หลังจากที่รากเนี้ยมันเดินแล้วนะ รากนี้เดินแล้ว แล้วตัด
ไอ้บ้านน้องมีนมานี่ก่อน
นี่จ้ะถ่ายไม่เป็นตะกึกตะกักเลยมั้ง เอาใหม่ไหม หลังจากที่ว่าเราล่อรากสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่จ้ะเราจะตัดเนี่ยเราจะเพิ่งตัดเลยนะถ้าเราตัดเลยเดี๋ยวต้นไม้ตกใจจ้ะ ให้เรานี้ก่อนเนี่ยเห็นไหม
ต้นไม้อะไรนะ
ต้นไม้ตกใจให้เราชาไว้ก่อนจ้ะ
ใจคืออะไร
เนี่ย
บอกว่าตกใจ
ตัดไปประมาณ 70% นะจ๊ะ
บอกว่าตกใจคืออะไรตกใจคืออะไร บอกว่าตกใจคืออะไร
70% เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมา แต่ว่าป้าพินมีดไว้ไหนอะ
ไง
หลังจากที่ว่าเราตัดเสร็จแล้วนะอันนี้อีกจ้ะดินใส่กระป๋องไว้เลยเนี่ยรากมันมีเยอะแล้ว เขาจะได้ไม่ช้ำจ้ะ เอาดินใส่อีก เป็นทำให้ดู ถ้าทำวิธีนี้นะกิ่งก้านเขาจะไม่ช้ำเลยจ้ะ รากเขาก็จะไม่ช้ำเนี่ย เอาดินใส่ สองทอดเลยจ้ะ เห็นไหม ให้รากเขาลงไปในนี้เนี่ยจ้ะ ให้รากเขาลงไปในนี้เลย แล้วเราก็มัดติดอีกรอบหนึ่ง มดกัดตา มัดเลยเนี่ย แล้วแต่เนี้ยรากเขาเวลาเราตัดแล้วเขาจะไม่มีเฉาไม่มีอะไรเลยจ้ะ รากอากาศเขาอย่างเงี้ย ราดน้ำยาเร่งรากปุ๊บ 7 วันเราตัดได้แล้วเนี่ย ตัดมาลงใหม่โดยที่ว่าเขาไม่ช้ำเลยนะ รากเพียบ วิธีง่ายๆเลย พาไรโซของยายพินแต่สำหรับอันนี้เนี่ย ที่ว่ายายพินช้ำไอ้นั่นไว้อะเห็นไหม อีพีอะ อีพีที่ยายพินวางข้อไว้เนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆดูนะเนี่ย เขาจะโตไวมากอย่างเงี้ยน่ะเนี่ยที่วางข้ออีพีไว้เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย พอเขาลงดินแล้วปุ๊บตัดเนี่ย ได้หนึ่งต้นละ เดี๋ยวเขาก็แตก แต่นี่รากเขาลงดินเรียบร้อยแล้วเนี่ย จัดการได้เลยเนี่ยจึ๊บ จึ๊บ แล้วนี่ได้อีกหนึ่งยอดโอ้ เห็นไหม ไหนแล้วหลุดไปไหนข้อหนึ่งเลย รากเขามีแล้วเนี่ยรากอากาศเนี่ย เราสามารถไปปลูกได้เลยทันทีจ้ะอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะรากเขาลงดินแล้วเนี่ย จะโตไวจ้ะอย่างเงี้ย จากอีพียอดเดียวเนี่ยเราก็ได้ไปหลายยอดละ นี่ได้อีกข้อนึง ใส่กระป๋องปลูกได้อีกแล้วโตไวจ้ะเนี่ย ใครว่าอีพีโตช้าอีพีแยกไวช้าถ้าใบใหญ่เนี่ยเขาจะแยกไวมากจ้ะแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ย อ๋อจ้ะ ใครว่าทำยากไม่ยากเลยไม้พวกนี้ทำง่าย ยิ่งถ้าเขาอยู่กับดินเนี่ย รากเขาทะลุกระถางลงดินได้เนี่ยเขาจะโตไวมากเลยจ้ะ แต่ที่ยายพินมีอีพีอยู่หน่อยเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดูตอนนี้น่ะ สามารถมาตัดได้หมดเลยจ้ะอย่างเงี้ย เป็นไม้ที่โตไวและได้เงินง่ายจ้ะเนี่ย สวยงามจริงๆ ข้อนึงอะเราไปสามารถขายได้หลายบาทจ้ะ แต่ ถามว่ารวยไหมทำไม้มันก็ไม่ถึงก็รวยแต่เราก็อยู่ได้อะจ้ะ สวยจังไหม ขาดแล้ว วิธีการง่ายๆเลยอย่างที่ยายพินบอกอะ ตัดอย่างเดียวจ้ะไม่ต้องไปสนใจอะไร อันนี้ขึ้นหลักแล้วเราพอแค่นี้ถ้าเราอยากได้หลักต่อเราก็ทำต่อแต่ถ้าเราไม่อยากได้หลักต่อเราก็ตัดได้เลยจ้ะ เห็นไหมเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ ยิ่งถ้ามีรากแล้วอย่างเงี้ยไวมากเลยถ้าเราเอาไว้กับดินเนี่ยเขาจะแตกนะเห็นไหมเนี่ยขาวขาวขาวแล้วเนี่ย ใบฉีกอะ ใบเริ่มฉีกอะ ก็ได้ต้นหนึ่งแล้ว เราไปแช่น้ำยาเร่งรากสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะจ้ะแล้วเราก็ไปปลูกได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่เป็นอย่างเงี้ย นี่แหละวิธีขยายพันธุ์ไม้ง่ายๆของยายพินน่ะ ตัดจากต้นโน้นมาแล้วพอออกรากแล้วก็มาตัดต่ออีกเนี่ย ถามว่าไวไม่ได้เงินนะไวจ้ะ เดือนหนึ่งเราก็สามารถเอาไปขายได้แล้วจ้ะ หลักการง่ายๆเลย ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ